สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เอแคร์มีข่าวดีจะมาบอกเพื่อนๆนะ ถ้าอยากรู้แล้วไปชมกันเลย ไป
รับน้องมาจากไหนคะ
ร้านแม่พา
ร้านแม่พาเป็นน้องอะไร White
White face
White face ไปอยู่กับพี่เอแคร์ น้องจะชื่ออะไรคะ
บราวนี่
น้องบราวนี่ อยู่กับพี่เอแคร์ โอเค
นี่คือภาพตัวอย่างสัตว์ในร้านแม่พา สำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย